ปีพ.ศ. 2583 ไม้ ทายาทคนเดียวของนายสิงห์กับนางทับทิม เจ้าของโรงสีใหญ่ ได้เดินทางมาที่กรุงเทพมหานคร เพื่อตามสืบถึงการตายอย่างลึกลับของทั้งคู่ที่เรือนร่มงิ้ว ซึ่งไม้ได้ยินกิตติศัพท์ความน่ากลัวของเรือนร่มงิ้ว แต่เขาก็ไม่ได้ย่อท้อ เดินทางไปถึงเรือนร่มงิ้วจนได้ ไม้ไปถึงเรือนร่มงิ้วตอนค่ำก็ได้พบกับมาลัย หญิงสาวสวยแววตาเศร้า เต็มไปด้วยความทุกข์ ยังไม่ทันที่ไม้จะได้ถามไถ่อะไร หญิงสาวก็กลายร่างเป็นผีหน้าตาน่ากลัว จนไม้ต้องวิ่งหนีและตกไปในน้ำ วิญญาณของมาลัยยังตามไม้ไปถึงใต้น้ำ เพื่อพาไม้ย้อนอดีตไปถึงเหตุการณ์รุ่นพ่อรุ่นแม่ของไม้ ที่ก่อกรรมกับตนไว้ ก่อนที่จะกลายเป็นวิญญาณแค้นเฝ้าเรือนร่มงิ้วแห่งนี้ มาลัย หญิงสาวที่สุดแสนอาภัพ เธอต้องจำใจแต่งงานกับหลวงวิสาร หนุ่มรูปหล่อลูกพญาเจ้าของเรือนร่มงิ้ว ชีวิตในเรือนร่มงิ้วของมาลัย เธอทำหน้าที่ภรรยาที่ดีได้อย่างยอดเยี่ยม โดยที่ไม่เคยรู้เลยว่า สามีที่ไม่เคยหลับนอนกับเธอเลยนั้นเป็นชายรักชาย วิสารบังคับให้เดชบ่าวรับใช้คนสนิท หรืออีกในหนึ่ง คู่นอนของเขามาหลับนอนกับมาลัย เพราะต้องการให้เธอมีทายาทสืบสกุล และเขาจะเป็นผู้รับทรัพย์สมบัติทั้งหมด แต่เรื่องราวกลับตาลปัตรเมื่อเดชและมาลัยรักกัน วิสารโกรธแค้นเดชและมาลัยมาก เมื่อมาลัยไม่ตั้งท้อง วิสารจึงให้ลำเพยมาทำหน้าที่แทน เดชชายคนรักของเธอ ต้องถูกส่งไปทำหน้าที่สามีจำเป็นเฉกเช่นเดียวกับที่เขาทำกับเธอ ชีวิตในเรือนร่มงิ้วของมาลัย จึงเป็นชีวิตที่ปราศจากความสุข เมื่อเธอต้องเผชิญกับความทุกข์ เพราะคอยถูกลำเพยระราน ความรักระหว่างเธอและเดชก็เป็นความรักที่ไม่สมหวัง เมื่อเธอเข้าใจผิดคิดว่าเดชทรยศต่อความรักของเธอ มาลัยแอบสืบเรื่องยาพิษที่ทำให้วิสารกลายเป็นอัมพาตจนเดชจับได้ และรู้สึกผิดหวังที่มาลัยคนที่ตนรักไม่เชื่อ เดชสารภาพว่าตนวางยาวิสารเพราะวิสารต้องการจะทำร้ายมาลัย มาลัยเห็นความถูกต้องมากกว่าความรัก ตัดสินใจจะเอาเรื่องทั้งหมดไปบอกตำรวจ เดชยอมรับความผิด กินเหล้าเมาด้วยความเสียใจ คืนเดียวกับที่มาลัยโดนวางยาพิษชนิดเดียวกับวิสาร มาลัยแค้นแทบขาดใจ เพราะเข้าใจว่าเป็นฝีมือของผู้ชายที่ตนรักมาก เรือนร่มงิ้วถูกวางเพลิง มาลัยตายคาเรือนและกลายเป็นวิญญาณเฮี้ยน รอแก้แค้นเดชจนถึงทุกวันนี้ สิงห์ไม่ลดละที่จะเข้าไปยึดเรือนร่มงิ้ว ทั้งที่ทับทิมพยายามห้ามแล้วว่าอย่าไปยุ่ง เพราะกลัวผีมาลัยจะเล่นงาน แต่สิงห์ไม่ยอมฟังคำของทับทิม ทั้งคู่บุกไปกับหมอผี ไปยังที่เรือนร่มงิ้ว และทั้งคู่ก็ได้เจอกับผีมาลัย ที่ออกมาหน้าตาสยดสยอง ผีมาลัยเข้าสิงร่างสิงห์ฆ่าทับทิมตาย และผีมาลัยก็ฆ่าสิงแขวนคอตายที่ใต้ต้นงิ้ว ไม้สงสัยการตายของพ่อแม่ของเขา จึงหาทางเข้าไปในเรือนร่มงิ้ว และเจอกับเลไรที่ถูกโจรฉุด ไม้เข้าไปช่วย แต่ก็เกือบเสียท่าโจร ได้ราดเข้ามาช่วย และชี้ทางไปเรือนร่มงิ้ว และไม้ก็ได้เจอกับผีมาลัยสมใจ ค่ำคืนเดือนเพ็ญ มาลัยออกมาลอยกระทงในทุกๆปี แต่มาลัยไม่เคยรู้เลยว่า มีทาสคนหนึ่งอย่างไอ้เดช ที่คอยดำน้ำมาเก็บกระทงใส่ไว้ในหีบปิดไว้อย่างดีทุกปี โดยแต่ละปี มาลัยก็ได้อธิษฐานตลอดว่า ตนอยากมีลูกกับวิสาร อยู่มาวันหนึ่ง มาลัยเดินตามหาเดชมาถึงเรือน และพบเศษใบตองแห้งร่วงหล่นมาจากหีบ มาลัยเปิดหีบดูแล้วพบว่า เดชเก็บกระทงที่เธอลอยมาโดยตลอด มาลัยโกรธเดชมาก และต่อว่าเดชว่าขัดขวางการมีลูกของเธอ เดชโมโหจูบมาลัย วิสารบอกกับมาลัยว่า คืนนี้ให้ออกงานไปด้วยกันกับตน มาลัยดีใจที่คุณหลวงชวนเธอออกงาน ในขณะที่ลำเพย ผ่านมาได้ยินบอกว่ามาลัยไม่ได้เตรียมชุดออกงาน จึงขออาสาไปแทน วิสารบอกปัดลำเพยว่าไม่ใช่เรื่องของเมียน้อย ลำเพยโกรธมากเดินหนีไป มาลัยไปแต่งตัวและเดินลงมา หลวงวิสารถึงกับมองตะลึงในความสวยของมาลัย แจ่มที่กำลังเอาน้ำในถังไปเททิ้ง ไม่ทันระวังเกิดสะดุดราดมาลัยจนหมดสวย ลำเพยเดินมาตบแจ่ม แท้จริง เพียงแค่เล่นละครตบตาคุณหลวงและมาลัย เพราะเป็นแผนไม่ให้มาลัยไปออกงาน วิสารมาหาเจ้าคุณพ่อที่กำลังป่วย แต่ก็เจอเจ้าคุณพ่อต่อว่า ถ้าไม่รีบมีหลานให้ท่าน วิสารก็จะไม่ได้สมบัติ ทำให้วิสารนึกย้อนไปในช่วงวัยรุ่นที่เขาได้รักกับฤทธิ์ คนรักแรกของวิสาร เจ้าคุณพ่อรับไม่ได้ที่วิสารเป็นพวกรักเพศเดียวกัน จึงสั่งซ้อมฤทธิ์และทุบตีวิสารต่อหน้าบ่าวและพิจิตรจนทำให้ฤทธิ์ทนพิษบาดแผลไม่ไหวสิ้นลมต่อหน้าวิสาร โดยมีพิจิตรคอยปลอบวิสารบอกว่าไม่ว่าน้องจะเป็นอะไร ตนก็รับได้และอยู่เคียงข้างเสมอ วิสารร้องไห้เสียใจ วิสารมาหาเดชที่เรือน และบอกถึงแผนที่ตนเองจะสามารถมีลูกกับมาลัยได้แล้ว นั่นคือ เดชต้องมีลูกกับมาลัย เดชฟังดังนั้นก็ถึงกับอึ้งในความคิดของวิสารและพยายามที่จะปฏิเสธ วิสารให้เหตุผลว่า เดชเป็นคนที่ตนรักมากที่สุด ถ้ารู้ว่าเป็นลูกของเดช ตนจะทำใจยอมรับได้ เดชกลืนไม่เข้าคายไม่ออก แล้ววิสารก็ไปบอกมาลัย และอ้างว่าตนเป็นหมันและอยากให้มาลัยมีลูกกับเดช มาลัยรับไม่ได้ ถึงขั้นจะขอหย่าขาดจากวิสาร รำเพยใช้ให้แจ่มเอางูไปปล่อยไว้ในห้องมาลัย แต่ระหว่างทางแจ่มเจอกับบุหงาที่เข้ามาขวางทางรำเพยไว้ รำเพยกับบุหงาประชันหน้ากัน และทั้งสองก็ตบตีกันจนสภาพพังยับเยิน บุหงาเจ็บใจไปบ่นให้มาลัยฟัง แต่มาลัยมีท่าทีกังวลใจ จึงบอกความจริงกับบุหงาว่า วิสารใช้ให้ตนไปมีอะไรกับเดช บุหงาฟังแล้วก็โกรธมากเข้าไปต่อว่าวิสารทำให้วิสารโมโหและไปลงกับมาลัย และสั่งเด็ดขาดว่า ยังไงมาลัยก็ต้องมีลูกกับเดชให้ได้ ตกดึก เดชขึ้นมาหามาลัย และระหว่างที่มาลัยกำลังเดินไปปิดไฟ เดชเห็นงูกำลังตรงเข้ามาที่มาลัย เดชเอาตัวขวางไว้และยอมโดนงูกัดแทน รุ่งเช้า รำเพยมาเยาะมาลัยหาว่ามาลัยเป็นชู้เดช มาลัยตบสั่งสอน วิสารทำทีทำพามาลัยไปเที่ยวที่หัวหิน โดยให้เดชมาด้วยคอยรับใช้ แต่แท้จริงแล้ว วิสารหวังให้ทั้งเดชและมาลัยมีอะไรกันตามแผน วิสารพยายามจับเดชขังอยู่ในห้องมาลัย แต่มาลัยก็ทำใจที่จะมีอะไรกับเดชไม่ได้ เดชโมโหมาก พังประตูออกมาต่อว่าวิสาร เดชโมโหเผลอพูดเรื่องแผนการ มาลัยได้ยินรับไม่ได้วิ่งพรวดออกไป เดชวิ่งออกไปตามหา มาลัยดันเจอกับโจรที่จะมาเอาชีวิต เดชมาช่วยไว้ทัน และเดชก็ถือโอกาสนี้บอกรักมาลัย และมาลัยก็รู้สึกว่าเดชรักจริง และเริ่มมีใจให้กับเดช ทั้งคู่เป็นของกันและกัน ด้านวิสารก็กินเหล้าเมาและร้องไห้ตัดพ้อว่า ตัวเองก็ปวดใจและรับไม่ได้ ที่เห็นเดชต้องไปมีอะไรกับคนอื่น เรไรสั่งไม้ ให้มาเอาของ แต่ระหว่างทางไม้ได้เจอกับพวกกลุ่มของกล้า กล้าดักทำร้ายไม้และตีหัวไม้จนสลบ ในระหว่างที่กล้าเตรียมนำไม้ลงเรือ ไม้ก็ฟื้นขึ้นและต่อสู้กับพวกกล้าอีกครั้ง แต่ก็ไม่รอด โดนตีจนสลบ ชาวบ้านเห็นพยายามจะช่วยไม้ แต่ช่วยไม่ได้ เลยวิ่งไปบอกเรไร เรไรตกใจมาก ออกตามหาและกลับบ้านไปบอกเฟือง เฟืองบอกให้เรไรไปบอกหมอราช ให้ออกตามหาอีกแรง พวกกล้าจับไม้มามัดไว้ที่เรือนร่มงิ้ว ผีมาลัยช่วยแก้มัดให้ไม้ ไม้ได้เจอกับผีมาลัยอีกครั้ง ไม้ถามผีมาลัยว่า เหตุใดจึงฆ่าพ่อกับแม่ของตน แต่ผีมาลัยปฏิเสธ และพาไม้กลับไปย้อนดูเรื่องราวของตัวเองอีกครั้ง วิสารไปพูดขอให้ลำเพยมีลูกกับชายอื่น เพราะอ้างว่าตัวเองเป็นหมัน ลำเพยไม่ยอมมีลูกให้ แต่พอวิสารบอกชายคนนั้นคือเดช ลำเพยกลับยิ้มในใจ เพราะตนก็เคยแอบมองเดช และหลงไหลในรูปร่างเดชไม่น้อย วิสารก็ไปพูดกับเดชให้ไปมีอะไรกับลำเพย แต่เดชไม่ยอม เลยยื่นข้อเสนอว่า ถ้าตนมีลูกกับลำเพยได้ วิสารต้องเอาเงินให้เดชก้อนหนึ่ง วิสารฟังเช่นนั้นแล้วยิ่งโกรธหนัก เพราะรู้ว่าเดชจะเอาเงินหนีไปอยู่กับมาลัย จนในที่สุด เดชก็ต้องยอมเพราะบุญคุณคุณหลวง ตกดึก เดชไปหาลำเพยที่ห้อง เดชไม่สามารถมีอะไรกับลำเพยได้ เพราะนึกถึงหน้ามาลัย ลำเพยจึงจัดการเดชด้วยผงร้อยสวาทจนทั้งคู่ได้กัน และในที่สุด ลำเพยก็ท้อง พร้อมวางอำนาจทุกอย่างในเรือนร่มงิ้ว